วันนี้ผมได้บทเรียนมา 3 อย่างนะครับ กล้อง 1 กอล์ฟ 1 แล้วก็แมว 1 อันที่เจ็บสุดน่าจะเป็นแมวนะครับ วันนี้ผมได้ลองเอากล้องตัวเก่าออกมาใช้ดูเนาะ มันแปลกตรงที่ว่าการที่เราได้ใช้กล้องตัวเก่าเนี่ย เราไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องการควบคุมกล้องมากเกินไป มันเลยทำให้เราได้ช็อตที่ดีๆ โดยที่เราไม่ต้องพยายามเกิน มันตลกตรงที่ว่าพอเราใช้ของที่คุ้นมือที่สุดเนี่ย มันดันได้ช็อตที่รู้สึกว่าเป็นช็อตที่ดีที่สุดทั้งวันเลยนะ มันพอใช้ได้ก็ใช้มันต่อไป ไม่ย้อนกลับไปถ่ายทำซ้ำใหม่ ซ้ำไปซ้ำมาอีกแล้ว เดี๋ยวมันจะหมดไฟซะก่อนนะ สำหรับเรื่องกอล์ฟนะครับ ช่วงนี้ผมตีแล้วมันออก fade ปลายค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ น่าจะเกิดมาจากการที่ผมจับ grip แน่นไปเนาะ ก็เลยเปลี่ยนให้มันเบาลงนิดนึงแบบเบาแต่ไม่หลวม firm แต่ไม่แน่น มันก็เลยทำให้ตอนที่ตีออกไปเนี่ย impact ลูกแล้วข้อมือมัน flow ลูกมันก็เลยตรงขึ้น เห็นผลนะ ผมรู้สึกได้ว่ากอล์ฟเนี่ย ถ้าเรายิ่งตั้งใจมากเกินไป เราแม่งก็จะยิ่งเกร็ง พอเกร็งแล้วแม่งพัง พอพังแล้วแม่งหงุดหงิด พอหงุดหงิดแล้วแม่งไม่สนุก เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังๆมาเนี่ยผมแม่งตีพังก็ช่างแม่งละ ปล่อยให้แบบ เป็นเกมของมันไป เป็น flow ของมันไป แต่พอปล่อยให้มัน flow ของมันไปเนี่ย แม่งเสือกกลับตีดี ลองดูนะครับ วันที่คุณพัง ถ้าคุณปล่อยให้มัน flow อะ แม่งกลับมาดีเฉยเลย
I love a strawberry sign on the sign next to you.
สุดท้ายเลยคือเรื่องแมว ไอ้ตัวที่เห็นเนี่ย ตัวเล็กที่เพิ่งมาใหม่เนาะ ติดใต้ท้องรถมาตัวแสบมากนั่น เป็นไรจ๊ะ วันนี้ตอนนั่งทำงานอยู่ ไอ้ตัวเล็กที่เพิ่งได้มาใหม่เนี่ย มันดันขึ้นมาเหยียบคีย์บอร์ด แล้วมันเหยียบปุ่ม delete ทำให้งานที่ทำมาหายไปเกือบครึ่ง แต่ไม่เป็นไร คิดซะว่าเหมือนมันอยากให้เราพักผ่อน อยากให้เราหยุดจากอะไรที่มันเครียดๆ ผมคิดว่าไอ้พวกแมวพวกเนี้ย มันเหมือนมันมีเรดาร์จับความเครียดของมนุษย์เนาะ พอมันเริ่มเห็นว่าเราหมกมุ่นหรือเครียดหรือว่าใช้เวลานานๆเกินไปเนี่ย มันจะเข้ามามีบทบาทในการที่จะทำให้เราหลุดจากภวังค์นั้นออกมา ก็ดีเหมือนกันนะ เหมือนกับว่าตอนที่เราเครียดเนี่ย มันจะมีไอ้ตัวพวกเนี้ยมาช่วยให้เราหายเครียดได้เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าวันนี้หลังจากที่ผมกลับมาจากการเล่นกอล์ฟเนี่ย มันน่าจะมาหาผมบ่อยขึ้นแหละ เพราะดูท่าทางแล้วผมน่าจะเครียดครับ driver ที่มันสไลด์ ถ้าคุณชอบไวฟ์แบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะ รับรองว่าจะมีเรื่องเล่าใหม่ๆมาให้ดูแน่นอน แน่นอน ไป